ยกทั้งสะโพกพร้อมกันเตรียมตัวนะครับหนึ่งสองสาม หนึ่ง
ทำตัวเป็นลูกบอลเลย
สะโพกลายสะโพกลอยไหล่ลอยสอง หายใจออก
สาม
สาม ไข่ค้างไว้ได้ยิ่งดี
สี่
สี่ดีครับวันนี้ไส้แตกแน่นอน
ห้า
ห้า ล็อกเข่าไว้อย่าเตะขาไปมา
หก
หก เจ็ดเจอกันตรงกลางเจอกันตรงกลาง
เจ็ด
แปด
แปด เกา
เก้้า
สิบ
สิบ
หนูจะกลิ้ง
พักก่อน
อืม
คืออย่างที่บอกว่าเราสมมุติว่าเราอยากออกกำลังกายส่วนไหนเนี่ยเราล็อกไว้ทุกส่วนแล้วมีการขยับแค่เท่านั้น
ค่ะ
อ๋อแค่จุดนั้นจุดเดียว
เหมือนจะออกกำลังกายท้อง หนึ่ง คือเราล็อกเข่าไว้เราล็อกเข่าไว้อ่าแล้วเราดึงเข่าเข้าหาหน้าอกนะครับสะโพกลอยขึ้น แล้วเราต้องค้างไว้ให้ได้แล้วค่อยลง
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเราทำตอนแรกเรายกได้ไม่สูงไม่เป็นไรแต่เราไม่จำเป็นต้อง
คือไม่ โอ้ดันทุลังมาก
ดูพยายามขนาดนั้น
ดูพยายามเกินไปแล้วผลที่ได้มัน
เออ มันก็
มันน้อย
มันจะบาดเจ็บเอา
นะครับ ต่อจากนี้ ท่ายังจะยากขึ้นไปเรื่อยๆ
สู้ๆนะคะ
ฉะนั้นคือบางคนเนี่ยแค่ยกบนยกล่างพร้อมกันไม่ได้ไม่เป็นไรก็อาจจะทำแค่บนอย่างเดียวหรือล่างอย่างเดียวไป
ยากไปอีก
ครับ
ก่อนแต่นี้ผมต้องเพิ่มประสิทธิภาพ
ค่ะ
อืม
เอาใจ คนเก่งด้วย
อ่า
นะครับฉะนั้นปกติอย่างที่บอกว่าถ้าคานเรายาวขึ้นแกนเรายาวขึ้นเนี่ยน้ำหนักมันจะมากขึ้น
ครับ
เราก็ง่ายๆเราเริ่มแค่ที่ว่าเราชูแขนออกไป นะครับ ประสานไว้ แล้วก็ยกขึ้นมา
โอ
อื้ ม
แค่นี้คือสังเกตว่าแขนกับหูผมเนี่ยจะอยู่แนวเดียวกันตลอดเวลาแต่คือถ้าผมยกแขนมาด้านหน้าเมื่อไหร่เนี่ย
ใช่ค่ะค่ะ
มันจะง่าย
ค่ะ
เพราะมันมีช่วยแรงมีช่วยดึง
เพราะมันมีแรงช่วยเหวี่ยงนะครับอ่ะเราลองเราลองแค่ว่ายกแต่ช่วงบนก่อน
อ่า
จะชูแขนไว้อ่า ยกแขนช่วงบนไว้นะครับยกแขนชูเหนือศีรษะนะครับแขนชิดหู แล้วยกมาเฉพาะให้ไหล่พ้นพื้นนะครับเตรียมตัวหนึ่งสองสาม หนึ่ง มือต้องไม่โน้มมาด้านหน้าครับมือยังชี้ไปด้านบนอยู่
อ๋อสอง
สอง อ่ะเราลองห้าที สามอ่ะค่อยๆลงไปช้าดีหายใจออก
สาม
สี่
สี่
ห้าโอเค พักก่อนพักก่อน คืออย่างที่บอกว่าอันเนี้ยมันก็จะได้ผลกว่าการที่เราจะไปทำท่าท่าเดิมๆซ้ำๆนะครับอ่ะพักพักพัก
ค่ะ แถมยังมีลูกเล่นใหม่ๆอีกด้วยนะคะ
ใช่ ทีนี้พอเป็นหน้าท้องด้านล่างนะครับอย่างที่ผมบอกว่าพอเป็นหน้าท้องด้านล่างเนี่ยการ
ครับ เพิ่มคานคือการเหยียดขา
การ การที่เรางอเข่าเข้ามาเนี่ยมันเป็นมันเป็นเขาเรียกโมเมนตัมส่งแรงมาอยู่แล้ว
ค่ะ
มันเลยง่าย
ครับ
ค่ะ
จริงๆถ้าอยากหน้าท้องด้านล่างเนี่ยให้มันได้ผลมากขึ้นเราต้อง
เหยียดขาไป
ยกขาขึ้นไปตรงๆคือถ้าดูดูบริเวณต้นขาผมเนี่ยนะครับ
เออ
คือถ้าผมเอาขางอเข้ามาเนี่ยผมไม่ต้องออกแรง
ครับ
งอเข่าเข้ามาเนี่ยสะโพกผมยกอยู่แล้วแต่ถ้าผมอยากืให้หน้าท้องด้านล่างออกแรงจริงเนี่ย
อ ม
ต้องพยายามยกขึ้นไปแล้วให้มันขึ้นไปด้านบน
อ๋อ
ชี้ขึ้นไปด้านบน
ค่ะ
แค่นี้
โอ้
นะครับคือถ้าถ้าดูเป็นขาเนี่ยคือมันจะไม่ได้คือถ้าเหวี่ยงมาอย่างเงี้ยมันจะง่าย
ค่ะ
แต่คือถ้ายก ยกไปด้านบนเนี่ยกระดกก้นโดยไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ขาเข้ามาหาตัวมันจะยาก
กระโดดก้นขึ้น
ทำเหมือนมันเป็นแขนเราเมื่อสักครู่ที่เราเหยียดแขนตรง
ใช่อ่ะลองดูลองดูลองดูมันยากมากเลยอันนี้บอกเลยว่าว่ามันยากแต่เป็น option ไว้นะครับลองสักห้าที
อ่า เช็คตัวเอง
พยายามแค่ว่ายกสะโพกขึ้นโดยไม่ให้งอเข่าเข้าหาตัว
ๆค่ะ
เต็มตัวนะครับหนึ่งสองสาม หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
โอเค
เป็นไงฮะ
ท่านี้อาจจะแบบว่า
อันนี้อันนี้เป็นจุดสังเกตคือถ้าให้ให้เพื่อนดูเนี่ยบางคนเหมือนเหมือนจะยกขึ้นไปข้างบนนะแต่มันเป็น
ค่ะ อ่า
คือถ้าดูดูดูต้นขาเนี่ยมันงอมาครับมาอยู่ดีคือยกขึ้นไปสูงๆเนี่ย
อืม
แต่คือต้นขาเราเข้ามาอยู่ดีเราต้องพยายามให้ต้นขาเนี่ย
ไม่เกินไปกว่า
อ่าไม่เกินไม่งอเข้าหาตัว
อืม ค่ะ
นี่ก็เป็นเป็น option ฉะนั้น
ครับ